ขอความสุขความเจริญจงมีต่อคณะศรัทธาวัดป่าสังฆานุสรณ์ วัดป่าธรรมานุสรณ์สุโขทัยทุกคนทุกท่าน ตอบปัญหาธรรมตอนนี้เป็นตอนที่ สี่สิบเอ็ด ว่าโดยเรื่องของพระยาลิไทยคือใคร สำหรับชื่อพระยาลิไทยนี้ เป็นชื่อที่คุ้นหูสำหรับชาวสุโขทัย คุ้นหูสำหรับชาวศรีสัชนาลัยชาวสวรรคโลก แล้วก็เป็นที่คุ้นหูสำหรับนักประวัติศาสตร์ทั่วไปแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนัก ในชื่อพญาลิไทย แล้วก็มีบางคนอาจจะไม่รู้จักพญาลิไทยเลยก็ได้ ตอบปัญหาธรรมในตอนนี้จึง มาตอบคำถามว่าพระยาลิไทยคือใคร และมีความสำคัญต่อประเทศไทยต่อพระพุทธศาสนาอย่างไร ก็มีบางคนที่อาตมาเคยได้คุยด้วยเป็นพระบ้างเป็นเณรบ้างเป็นฆราวาสบ้าง พูดถึงเรื่องพุทธศาสนาแล้ว ก็เกริ่นนำไปถึงเรื่องพญาลิไทยปรากฏว่าบางคนบอกว่ายังไม่รู้จักเลยพญาลิไทยคือใคร ไม่เข้าใจว่าพญาลิไทยมีความสำคัญกับพุทธศาสนาอย่างไร ก็เลยคิดว่าเรื่องพญาลิไทยนี้เป็นเรื่องที่น่าจะนำมาตอบปัญหาธรรม เก็บไว้ในตอนที่ สี่สิบเอ็ด ตอนนี้ ก็จะเท้าความเกริ่นนำเล็กๆน้อยๆให้คณะศรัทธาวัดป่าธรรมานุสรณ์ วัดป่าสังฆานุสรณ์ได้ศึกษาพอเป็นความรู้ว่าบุคคลผู้นี้มีความสำคัญอย่างไร พญาลิไทย เป็นหลานปู่ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งราชวงศ์สุโขทัย ถ้าพูดถึงพ่อขุนรามคำแหงนี้หลายคนคงรู้จัก ถ้าพูดถึงพ่อขุนศรีอินทราทิตหลายคนก็คงจะรู้จักเพราะว่าเป็นปฐมกษัตริย์เชื้อพระวงศ์พระร่วง ของสุโขทัย แต่ว่าพญาลิไทยเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่คนรู้จักลองรองลงมาแต่หารู้ไหมว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญไม่ใช่น้อย ในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีเมื่อประมาณย้อนหลังไปก็ เอ่อถ้านับจากปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ก็ย้อนหลังไปประมาณเจ็ดร้อยปี กว่าเจ็ดร้อยปีที่ผ่านมาโน้น ในดินแดนสุวรรณภูมิ ของไทยเรานี่ยังไม่ได้รวมเป็นประเทศไทยมีแว่นแคว้นต่างๆมากมาย สมัยโน้นคนไทยก็แยกกันอยู่ อยู่ทางเหนือบ้างอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างบ้างทางอีสานบ้างภาคกลางบ้างภาคใต้บ้างอย่างนี้เป็นต้น อาณาจักรสุโขทัยในสมัยนั้นเนี่ย ถูกปกครองโดยขอมขอมเขมร ซึ่งเป็นขอมคนละชุดกันกับขอมที่ปกครองสมัยพระเจ้าพรหมมหาราช สมัยพระร่วงโรจนฤทธิ์ประมาณพศหนึ่งพันในสมัยนั้นที่แคว้นโยนกนครทางภาคเหนือที่ถูกปกครองโดยขอมนั้นเป็นขอมคนละชุดกันกับขอมที่ปกครองสุโขทัยในสมัยประมาณพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยพศหนึ่งพันแปดร้อยประมาณนี้ ขอมนี้เป็น ขอมเขมรเข้ามามีส่วนในการปกครองครอบคลุมพื้นที่อาณาจักรสุโขทัยในขณะนั้น จนกระทั่ง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนบางกังเท่า ก็รวมรวมสมัครพรรคพวกคนไทยนั้น ต่อต้านอำนาจขอม รวมกันที่สุโขทัยแล้วก็ช่วยกันตีขอม ไล่ขอมกลับคืนอาณาจักรตัวเองแล้วก็ตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ก็โดยประมาณพศหนึ่งพัน เจ็ดร้อยโดยประมาณเจ็ดร้อยกว่าๆไม่ถึงก่อนพศหนึ่งพันแปดร้อยโดยประมาณนี้ซึ่งสามารถไปศึกษาได้ในข้อมูลความรู้ต่างๆพ่อคุณศรีอินทราทิตย์นี่มีพระมเหสีสำคัญคือพระแม่ย่าหรือนางเสืองทำไมเรียกว่าแม่ย่าเพราะว่า คนทั่วไปก็จะเรียกพ่อขุนรามคำแหงซึ่งเป็นลูกของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เนี่ยเรียกพ่อขุนรามว่าเป็นพ่อ เพราะฉะนั้นมเหสีของพ่อก็ต้องเรียกว่าย่าอย่างนี้ พระแม่ย่านางเสืองเนี่ยเป็นมเหสี แล้วก็มีลูกคือพ่อขุนบานเมืองเนี่ยเป็นรัชกาลที่สองของกรุงสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เนี่ยเป็นกษัตริย์องค์แรกองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองพ่อขุนบานเมืองเป็นลูกชายคนโต เป็นรัชกาลที่สองพอลูกชายคนโตสวรรคต พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นน้องคนรองต่อมาก็ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ที่สามของราชวงศ์พระร่วงสุโขทัย หลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงขึ้นครองราชย์ก็ทรงมีพระราชโอรส พระราชโอรสนี้ก็ ขึ้นครองราชย์ต่อเป็นรัชกาลที่สี่ก็คือพระยาเลอไทย หลังจากรัชกาลที่สี่พระยาเลอไทยได้สวรรคตแล้วปรากฏว่าพระราชโอรสไม่ได้ขึ้นครองราชย์ไม่เป็นไปตามราชสันตติวงศ์ มีพระยาง่วนำถุมมาขึ้นครองราชย์แทน ไม่ได้เป็นกษัตริย์ต่อมาจากองค์ก่อน เป็นรัชกาลที่ห้า จากนั้นพอพระยาง่วนำถุม สวรรคตไปแล้วพระยาลิไทยซึ่งเป็น มหาอุปราช ครองอยู่ที่ศรีสัชนาลัย สมัยก่อนนี้ศรีสัชนาลัยกับสุกับสวรรคโลกเนี่ยเป็นเมืองติดกันเป็นเมืองคู่แฝดกัน ถือว่าเป็นศูนย์รวมอำนาจเดียวกันทางด้านตอนเหนือของสุโขทัย พระมหาธรรมราชาลิไทยนี้ก็เป็นมหาอุปราชครองอยู่ที่ บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนั่นแหละ ก็ยกกองทัพลงไปที่สุโขทัย ไปทวงคืนแผ่นดินปู่ ทวงคืนแผ่นดินของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งก่อนหน้านี้ มีคณะปกครองพญาง่วนำถุมนั้นขึ้นเป็นกษัตริย์รัชกาลที่ห้า พญาลิไทยก็ยกกำลังไปตีคืนมาแล้วก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ ครองกรุงสุโขทัยเป็นรัชกาลที่หก เพราะฉะนั้นต่อคำถามที่ว่าพญาลิไทยคือใคร พญาลิไทยก็คือกษัตริย์ พระองค์หนึ่งของราชวงศ์สุโขทัยราชวงศ์พระร่วง เป็นรัชกาลที่หก เป็นหลานปู่ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งเป็นรัชกาลที่สาม โดยมีพ่อขุนศรีอินทราทิตนั้นเป็นทวดเป็นรัชกาลที่หนึ่งของสุโขทัย เมื่อพญาลิไทยครองราชย์แล้วก็ มีบารมีมาก ขยายอันขยายอาณาจักรได้มาก ทวงคืนผืนดินต่างๆของสุโขทัยได้ค่อนข้างมาก แล้วก็มีพระราชโอรสมีหลานสืบต่อกันมา อีกสามพระองค์ พญาลิไทยนั้นเป็นกษัตริย์ราชวงศ์สุโขทัยองค์ที่หก มีลูกเป็นรัชกาลที่เจ็ดมีหลานรัชกาลที่แปดแล้วก็ มีเหลนต่อไปเป็นรัชกาลที่เก้าสุดท้ายก็ถูกผนวกเข้ากับกรุง ศรีอยุธยาที่พิษณุโลก คราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องว่า พญาลิไทยแห่งศรีสัชนาลัยสุโขทัยนั้นมีความสำคัญอย่างไร พญาลิไทยนี้เป็นหลานปู่ของพ่อขุนรามคำแหง มีดำริว่าหลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงสวรรคตไปแล้ว อาณาจักรสุโขทัยนั้นก็แตกเป็นก๊กเป็นเหล่าเพราะว่ามีขุนนางมีบุคคลที่มีความสำคัญเยอะ ก็แยกไปเป็นแว่นแคว้นเป็นเมืองของตนเองเพราะว่ากษัตริย์องค์ต่อมานั้น เอ่อไม่ไม่มีแสนยานุภาพ ไม่มีเดชะบารมีมากเท่าพ่อขุนรามทำให้สุโขทัยนั้นแตกไป เป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อยพญาลิไทยก็ทรงดำริว่า จะทำอย่างไรจึงจะรวมแว่นแคว้นสุโขทัยให้กลับคืนมาเหมือนสมัยพระเจ้าปู่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ ก็ทรงไปศึกษา พระไตรปิฎกศึกษาพุทธศาสนาเพราะว่าพญาลิไทยนั้นมีความศรัทธาอย่างยิ่งในพุทธศาสนา ไปศึกษาแล้วปรากฏว่าในประวัติศาสตร์พุทธศาสนานั้นศาสนาพุทธมาถึงดินแดนสุวรรณภูมิสุโขทัยได้ก็เพราะ จอมจักรพรรดิอโศกมหาราช มาจากประเทศอินเดียทรงพระสมณทูตแล้วก็ทรง พระไตรปิฎกพระบรมสารีริกธาตุหน่อพระศรีมหาโพธิ์มาปลูกที่ดินแดนสุวรรณภูมิในประเทศไทยด้วยแล้วก็ส่งไป เก้าแว่นแคว้นทั่วโลก ไปสารสารพัดทิศต่างๆพระยาลิไทก็ทรงไปศึกษาว่าทำไมพระเจ้าอโศกมหาราชจึงสามารถเผยแผ่พุทธศาสนาในดินแดนชมพูทวีปหรืออินเดียโบราณได้กว้างขวาง เหตุที่ทำอย่างนั้นได้ก็เพราะว่าใช้หลัก ธรรมะ ใช้หลักของ เอ่อเขาเรียกว่าธรรมราชา คือปกครองแผ่นดินโดยธรรมถึงแม้ว่าต้องใช้กำลังในการปกครองก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าคนสิ่งมีชีวิตนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่จะไม่ต้องการอยู่ภายใต้การปกครอง ไม่ต้องการที่อยู่ภายใต้คำสั่งของใคร ก็ต้องใช้กำลังในการยึดในการปกครองกันก่อน และจากนั้นจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขได้ต้องใช้ธรรมะปกครองในภายหลัง จอมจักรพรรดิอโศกมหาราชเนี่ยทรงเออทรงใช้วิธีการนี้ในการปกครองอินเดีย ในสมัยโบราณ พระยาลิไทจึงคิดว่า คนไทยด้วยกันนั้นมีพื้นฐานในการนับถือศาสนาเหมือนกันก็คือนับถือพุทธ ดังนั้นพอขึ้นมาปกครองสุโขทัยแล้ว ก็ อันดับแรกก็ยังยังทรงใช้กำลังในการไปยึดเมืองต่างๆที่แยกตัวออกไปกลับคืนมาเป็นเมืองขึ้นของสุโขทัยดังเดิมก่อน จากนั้นถ้าต้องการให้ อาณาจักรสุโขทัยมีความร่มเย็นเป็นสุขก็ต้องนำธรรมะเข้าไปเผยแผ่ เมื่อคิดแบบว่าเมื่อคิดแบบนี้ว่าจะต้องใช้ธรรมะเข้าไปปกครองแล้วจึง นำพระองค์เองเป็น ผู้นำทัพ กองทัพธรรมด้วยการ ยินดีวางราชสมบัติชั่วคราว เสด็จออกผนวดก็คือบวช บวชที่วัดป่ามะม่วงที่สุโขทัย แล้วก็ทรงสร้าง เจดีย์ที่กำแพงเพชร ชื่อว่าเจดีย์นครชุมเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ แล้วก็มีการสมโภชที่นั่น พระยาลิไทนี้เมื่อบวชแล้วก็ทำให้เกิดความศรัทธามากขึ้น โดยการได้ศึกษาได้ปฏิบัตินำธรรมะเข้าของพุทธศาสนาไปเผยแผ่ยังพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย บรรดาข้าราชการอำมาตย์ต่างๆก็เกิดความเลื่อมใสว่าเห็นกษัตริย์ออกบวช ตนเองก็อยากบวชบ้าง ลูกหลานของบรรดาเสนามาตย์เห็นปู่เห็นพ่อตัวเองบวชก็อยากจะบวชบ้าง การที่พญาลิไทตัดสินใจในการออกบวชในครั้งนั้นเป็นกุศโลบายที่ดีมาก พุทธศาสนากำลังเสื่อม เนื่องจากว่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์ในสมัยนั้นก็มีการปฏิบัติที่แปลกแตกต่างกันไปเป็นกลุ่มเป็นก๊กเป็นเหล่าไปแทบจะแยกเป็นนิกายก็ว่าได้ พญาลิไทจึงใช้วิธีการศึกษาด้วยตนเอง นำเอาตนเองไปเป็นแบบอย่างแล้วก็ นิมนต์สมณทูตจากประเทศศรีลังกาซึ่งมีความรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาเนี่ยมาสอนสั่งธรรมะมาแนะนำวิปัสสนากรรมฐานแนะนำความรู้ในพระไตรปิฎก ให้เกิดความฟูเฟื่องเลื่องลือกันในสุโขทัย ก็ปรากฏว่าเป็นผลดีมาก ใช้พุทธศาสนาเป็นสิ่ง เหนี่ยวรั้งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวสุโขทัยและก็ชาวแว่นแคว้นต่างๆที่เป็นเมืองขึ้น ในเมื่อนับถือพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ก็อยู่กันด้วยความสงบสุข อันนี้เป็นกุศโลบายของพระธรรมราชา ทำไมจึงเรียกว่าเป็นพระธรรมราชาก็คือพระราชาที่ปกครองโดยธรรม ถ้าพูดถึงของต่างประเทศ ธรรมราชาของต่างประเทศคือพระเจ้าอโศกมหาราช ใช้กำลังในการปกครองยึดพื้นที่ก่อน แต่จากนั้นเมื่อปกครองแล้วต้องการจะเกิดความร่มเย็นก็นำธรรมะคำสอนในพระพุทธศาสนาไปเผยแผ่ ก็จึงเรียกว่าเป็นธรรมราชาปกครองแผ่นดินโดยธรรมสำหรับประเทศไทยเราธรรมราชาที่เป็นตัวอย่างก็คือ พญาลิไทยซึ่งเป็นหลานของพ่อขุนราม เมื่อขึ้นปกครองแล้วก็อาศัยนำตัวเองเป็นแบบอย่างบวชก่อนศึกษาปฏิบัติธรรมก่อนและนำธรรมะไปเผยแผ่ ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญอย่างมาก ในกรุงสุโขทัย ในอาณาจักรสุโขทัยและก็เมืองขึ้นต่างๆที่เป็นเมืองขึ้นของสุโขทัย ทางด้านเหนือทางอาณาจักรล้านนานั้น ก็ยังได้มานิมนต์ พระสงฆ์ผู้ทรงความรู้ของทางสุโขทัยไปเผยแผ่ศาสนาทางตอนเหนือของประเทศไทยด้วย ทางด้านใต้ทางด้านตะวันตกตะวันออก พญาลิไทก็ไปสร้างวัดสร้างเจดีย์ส่งพระสงฆ์ไปเผยแพร่สมณธรรมมากมาย ทำให้คนไทยด้วยกันก็มีความรักสมัครสมานสามัคคีกันมากขึ้นแทนที่จะตีกันแทนที่จะรบราฆ่าฟันกัน แต่แตกแยกกันก็เอาธรรมะตรงนี้มาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ และสิ่งที่ พญาลิไทได้ทรง ตั้งไว้ตั้งแต่สมัยก่อนอีกประการหนึ่งก็คือการตั้งคณะสงฆ์ไว้เป็นสองฝ่าย เรียกว่าฝ่ายคามวาสีกับฝ่ายอรัญญวาสี คามะนี่หมายถึงชุมชนหมู่บ้านของชาวบ้าน วาสีคือสถานที่พักอาศัย อรัญญะก็คือป่า แบ่งพระเป็นพระบ้านกับพระป่าตั้งแต่สมัยพญาลิไท ดังนั้นเรื่องที่ว่าบางคนบอกว่าในหลวงรัชกาลที่สี่เป็นผู้ที่ทำให้พุทธศาสนาแตกแยก เป็นธรรมยุติกนิกายเก็บกับเป็นมหานิกายนั้นแท้จริงไม่ใช่ความเป็นจริง เพราะว่าการแบ่งพระสงฆ์ออกเป็นสองส่วนสองกลุ่มนี้มีมาตั้งแต่สมัยพญาลิไทตั้งแต่สมัยของกรุงสุโขทัยแล้ว และในสมัยพุทธกาล พระสงฆ์ก็มีการแบ่งเป็นสองส่วนอยู่แล้วคือเป็นส่วนของวัดป่ากับวัดบ้าน ในสมัยพญาลิไทนี้ได้แบ่งคามวาสีเป็นพระสงฆ์ที่ อยู่ใกล้บ้านสร้างวัดใกล้บ้านเน้นในเรื่องของการศึกษาพระไตรปิฎกแล้วก็นำธรรมะคำสอนนั้นมาสอนสาธุชนญาติโยมในเมือง อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่ากลุ่มอรัญญวาสี เน้นในเรื่องของการศึกษาธรรมะแล้วก็ นำไปปฏิบัติเน้นการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ให้เป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจที่พึ่งด้านการปฏิบัติให้กับ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นี่เป็นการแบ่งการปกครองตั้งแต่สมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย สถานที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่ พญาลิไทยพระธรรมราชาแห่งกรุงสุโขทัยได้กระทำไว้คือ ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ไปประดิษฐานไว้ที่พระธาตุช่อแฮ ที่จังหวัดแพร่ พระธาตุช่อแฮนี้เป็นพระธาตุประจำปีขาน พญาลิไทยก็ได้นำพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุแล้วก็สร้างเจดีย์ไว้ที่นั่น เมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสอง และจากนั้นก็ได้ ไปสร้างศาสนสำคัญอีกที่หนึ่งก็คือวัดพระธาตุจอมแจ้งซึ่งอยู่ใกล้กับพระธาตุช่อแฮ ไปมีพระมเหมีพระสนมอยู่ที่นั่น เป็นชื่อนางแก้วกับนางแมนซึ่งเป็น ภาษาท้องถิ่นของจังหวัดแพร่ตรงนั้นนอกจากการฟื้นฟูพุทธศาสนา ก็ยังได้ทรงทำนุบำรุงศาสนาอื่นด้วย มีการสร้างเทวาลัยสร้างเทวรูปของศาสนาพราหมณ์ด้วย เพราะนั้น ถ้าพูดถึงพระธรรมราชาที่มีความสำคัญองค์หนึ่ง สำหรับพุทธศาสนานอกจากพระเจ้าอโศกมหาราชแล้วก็ยังมีพระยาลิไทยอีกหนึ่งองค์ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากในการรวบรวมแว่นแคว้นต่างๆของกรุงสุโขทัยสมัยพ่อขุนรามคำแหง ให้กลับคืนมาอยู่ภายใต้การปกครองของ ราชวงศ์พระร่วงได้ แล้วก็ใช้หลักธรรมในพุทธศาสนาเป็นกาวใจในการยึด ให้อาณาจักรแว่นแคว้นต่างๆที่เป็นเมืองขึ้นของสุโขทัยนั้น ได้ ไม่รบราฆ่าฟันกันอยู่ภายใต้การปกครองด้วยดี อีกประการหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากในการปกครองสุโขทัยในสมัยนั้นก็คือ ทรงพระปรีชาสามารถในการศึกษาพระไตรปิฎกเชี่ยวชาญในเรื่องของภาษาบาลี รวบรวมพระสงฆ์ผู้เป็นสุปฏิปันโนต่างๆมาเรียบเรียงเขียนตำราขึ้นเล่มหนึ่ง เป็นวรรณคดีที่เก่าแก่ที่สุดของประวัติศาสตร์ไทยก็ว่าได้นั่นก็คือ ไตรภูมิพระร่วง ไตรภูมิพระร่วงนี้พญาลิไทเนี่ยทรงศึกษาแล้วก็เรียบเรียงจากพระไตรปิฎก ว่าโดยเรื่องของการทำบุญผลบุญผลบาป ว่าโดยเรื่องโลกมนุษย์ โลกสวรรค์โลกนรกต่างๆเป็นเรื่องของการนำเอาหลักคำสอนทางพุทธศาสนามาสั่งสอนญาติโยมพระสงฆ์นิกร เรียบเรียง พร้อมกันกับบรรดาพระสงฆ์และก็ราชบัณฑิตทางศาสนาพุทธในสมัยนั้น ไตรภูมิพระร่วงนี้ทำการเรียบเรียงเขียนกันที่วัดเขาอิน ที่ศรีสัชนาลัยสุโขทัย ซึ่งก็เป็นวัดในประวัติศาสตร์ยังสืบทอดเป็นวัดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ไตรภูมิพระร่วงมีความสำคัญมากในการปกครองเพราะว่าทำให้ประชาชนทั่วไปที่นับถือพุทธศาสนานั้นมีความศรัทธาในบุญแล้วก็เกรงกลัวต่อบาป จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีการ เผยแผ่เรื่องไตรภูมิพระร่วงซึ่งเป็นวรรณคดีวรรณกรรมเรียบเรียงของพญาลิไทเนี่ยสืบต่อมา เป็นวรรณคดีวรรณกรรมที่มีความสำคัญอย่างมาก ในการปกครองแล้วก็สำคัญในเรื่องของการศึกษาพุทธศาสนาอย่างมาก นี่คือความสำคัญของพระมหาธรรมราชาลิไท กษัตริย์พระองค์ที่หกของราชวงศ์พระร่วงสุโขทัย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ